สวัสดียามมื้อเช้าพี่น้อง บ่าวเลก็ตามติด สาวน้อยเพชรบ้านแพงตามติดอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งแหละครับ โอ้ พอตื่นมา เพลงของอีหล่าน้อยหนึ่งล้านวิวเลยเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำตาอีหล่าน้อยสุดยอดอีหลี ผู้แต่งเพลงกะ พ่อโจเนาะผู้ร้องกะลูกสาว สุดยอดอีหลีครับหนึ่งล้านวิวล่ะพี่น้องตั้งแต่ถึงหนึ่งวันเลย ปังปังปังอีหลีครับ ความสามารถของบอสโจที่แต่งเพลงเนี่ยหาคือดีดีครับพี่น้องเอ้ย ผู้ร้องก็สุดยอดอีหล่าน้อย เป็นนักร้องหญิงคนแรกนะครับเนาะ ผมว่าเป็นคนแรกของประเทศไทยเลยแหละครับ ออกซิงเกิลมาสามเพลง หนึ่งล้านวิวทุกสามเพลงเลยครับทุบสถิติแล้วล่ะผมว่า กับซิงเกิล cover ของพ่อกันหนึ่งล้านวิวหนึ่งล้านขึ้นโอ้โหสุดยอดอีหลีอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เป็นนักร้องหญิงคนแรกนะครับตามที่ผมเบิ่งมานี่ ร้องเพลงสี่เพลง หนึ่งล้านวิวทุก ทุกเพลงเลย สุดยอดอีหลี ว่ามีผู้ใดเฮ็ดได้อีกล่ะครับ มีน้องอุ๋งอิ๋งคนเดียวครับที่ทำได้ ร้องเพลงสี่เพลงหนึ่งล้านวิวทุก หนึ่งล้านวิวขึ้นทุก ทุกเพลงเลย สุดยอดอีหลีอีหล่า ตั้งแต่หอบฝันมาหลังฮ้านก็สามล้านวิว เลือกเขาซะอ้ายก็ หนึ่งล้าน ห้าแสนหนึ่งล้านเจ็ดแสนวิวมาเพลงนี้โอ้โหยังไม่ถึงหนึ่งวันอีกอะหนึ่งล้าน หนึ่งล้านแล้ว เซ็งเพลงอีกเพลงหนึ่งกับ cover ของพ่อพ่อโจกะ หนึ่งล้านกว่า สุดยอดอีหลี โอ้โห ตื่นขึ้นมา เห็นซิงเกิลอีหล่า ทะลุหนึ่งล้านวิวไปแล้วครับ ผมว่ากว่าสิครบมื้อนี่โอ้โหบ่ต่ำกว่า สิเข้าหาสองล้านนะแม่เนาะเนาะครับ เอฟ ซี ก็ฝากให้ เอฟ ซี ทุกคนละครับช่วยกันกดเข้ามาเบิ่งหลายๆครับ กดไลค์กดเข้าเบิ่งหลายๆยอดวิวน้องจะได้ขึ้นนะครับ โอ้โหสุดยอดอีหลีเนาะครับเนาะ ดีใจนำบอสโจนะครับกับดีใจนำอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งล่ะครับ โอ้โหสุดยอดเลย ร้องเพลงมาสี่เพลง ทะลุหนึ่งล้านวิวทุกเพลงเลย โอ้โห เป็นนักร้องหญิงคนแรกแหละครับที่ตามที่ผมติดตามมาทั่วประเทศไทย ที่ทำได้มีน้องอุ๋งอิ๋งคนเดียวนะครับ ที่ทำได้ โอ้โห หนึ่งล้านวิวแตก ในหนึ่งวันทุกเพลงเลยครับ อีหลาสุดยอดอีหลีอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง มาลุ้นกันครับว่า ยอดวิวน้องสิได้ส่ำใดที่สิได้ล้านเท่าใดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ประมาณยี่สิบ ยี่สิบชั่วโมงแล้วครับ มาลุ้นกันครับว่าน้องจะได้ ในหนึ่งวันนี่น้องจะได้ ให้ถึงสองล้านวิวนะเด้ออีหล่าเอ้ยเฮงๆปังๆสุดยอดอีหลี